สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ กับเหรียญ พญาเสือนอนกินนะครับ เหรียญโชคดีหลวงพ่อประสูติวัดในเตานะครับ ปีสองห้าหกแปดนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างน้อยด้วยจัดสร้างแค่ยี่สิบเก้าลังเท่านั้นครับ กับรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคเนาะราคาจองตอนนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ มาดูแต่ละเนื้อเลย รุ่นนี้หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามนะครับนวะสิบนะครับหนึ่งลังนะขออนุญาตโอ้โหจะโฟกัสได้ไหมเนี่ยแหมเล็กน้อย นี่ครับเหรียญโชคดีรายการนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ รุ่นนี้มีทั้งหมดห้าสิบรายการนะครับ ห้าสิบรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ ข้างข้างบนเขียนว่าพระยาเสือนอนกินนะครับ นี่นะ นะครับเป็นต่อโคสาลาเนาะด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับมีทั้งงานลงยาแล้วก็งานเพียวนี่เขียนว่าโชคดีครับโอ้โห ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับนี่โชคดีนะ นะครับหลวงพ่อประสูติเนาะอ่านี่เหรียญที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีหลากหลายลงยานะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อโอ้โห นี่ก็มหาชนวนนะครับ นี่สำริดอันนี้สำริดสำริดโอ้โห นี่ครับ อันนี้เป็นลงยาเขียวเหนียวซับลงยาเขียวน่าจะสวยอ่ะขออนุญาต นะครับนี่ลงยาเขียวเหนียวซับเนาะอ่าเดี๋ยวผมมาดูทีละเหรียญให้แล้วกัน แล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับยาแดงยาส้มนี่ โอ้นี่เลขสี่ตัวเดียวด้วย แล้วก็งานหน้ากากก็มีนะครับงานหน้ากากก็จะเป็นแบบนี้นี่ งานหน้ากากนะครับนี่งานหน้ากากนะครับ หน้ากากหน้าหลังด้วยนะครับโอ้โหหมายเลขเจ็ดตัวเดียวเฮ้ยสร้างแค่ยี่สิบเก้าลังเฮ้ยว่าแล้วทำไมเลขสวยจังใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นงาน นี่ครับผิวลุ้งแบบไม่มีลงยาเนาะนี่ก็มีนี่ครับหมายเลขสองเก้า ผมมีลงยาอะไรอีกเนี่ย ลงยาม่วงก็มีเอาเรื่องกับเบื้องราวเลยเดี๋ยวแบ่งเพื่อนๆพี่ๆนะใครสนใจรีบเลยนะครับมีจำนวนจำกัดแน่นอน แล้วก็ลงยาเฉพาะตัวหนังสือก็มีนะครับนี่ มีลงยาอะไรบ้างอะ นี่อย่างนี้ลงยาน้ำเงินนะครับ โอ้หมายเลขเก้าโอ้โหก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวย <laughs> อันนี้หมายเลขอะไรหมายเลขสามหนึ่งนะครับนี่ลงยาน้ำเงิน หรือว่าลงยาเฉพาะคำว่าโชคดีก็มีนะครับขออนุญาตนี่ ฝากกดติดตามด้วยละกันมีแบ่งปันวัตถุมงคลมากมายหลากหลายรุ่นนะครับใครสนใจก็รีบเลยนะมีจำนวนจำกัดแน่นอนนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ